สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะครับ ครูเล็กมาเวอร์ชั่นใหม่โอ้วันนี้ต้องใส่แว่นตาหน่อยนะครับเด็กๆ <laughs> เพื่อความภูมิฐาน มั้ง นะครับ ครูเล็ก จำได้ไหมครูสุพัฒน์วัฒนธรรม เราจะมาเรียนรู้ รายวิชาประวัติศาสตร์ ในเรื่องอะไรดีครับวันนี้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นเด็กๆใจเย็น วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่น เป็นยังไงครับนักเรียนเพราะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การสืบค้นความเป็นมา แล้ว ก็รู้จักหลักฐานแล้ว คราวนี้ จะมาเป็นขั้นตอนใหม่ ของการรวบรวม ข้อมูล อยากเรียนรู้แล้วสิท่าใช่ไหมครับนักเรียน ใจเย็นๆ ตั้งสติให้ดี เพราะ เราต้องรู้ความหมายกันก่อน ความหมายแรกครับการรวบรวมข้อมูล ก็คือ การนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆมารวมกัน ไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยวิธี ต่างๆดังนี้ 1. การสังเกต เหมือนไหมสังเกต หมายถึงการค้นหาข้อมูลโดยตนเอง โดยตรง เช่นการสังเกตเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน <laughs> ตัวอย่างครับ เด็กชายเจอยากเห็นพัฒนาการของหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อจึงไปหาข้อมูลโดยการสังเกต ในทุกๆวันเพื่อดูพัฒนาการของมัน ต่อไป 2. การสัมภาษณ์หรือการสอบถาม หมายถึงอะไรฮะหมายถึงการรวบรวมข้อมูลจากผู้อื่น โดยผู้ถามใช้คำพูดในการถาม และผู้ตอบใช้คำพูดในการตอบ มีตัวอย่างครับ เด็กหญิงจอยต้องการทราบว่าคุณครูประจำชั้นน่ะ ทำอะไรในวันหยุดเด็กหญิงจอย จึงหาข้อมูลโดย วิธีสัมภาษณ์คุณครูคุณครูเห็นไหมคะ โดยตั้งคำถามว่า คุณครูคะ ทำอะไรบ้างคะ ในวันหยุดที่ผ่านมา เห็นไหม แล้วก็จดบันทึกคำตอบ ของคุณครูลงในแบบบันทึก นี่เขาเรียกว่าการสัมภาษณ์ หรือแบบสอบถามมาดูการตอบฮะขั้นตอนที่3การตอบแบบสอบถามหมายถึงแบบรายการคำถามที่ทำให้ผู้อื่นเขียนคำตอบลงในแบบสอบถามของผู้ถาม ตัวอย่างฮะ เด็กชายก้า ต้องการถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆชอบสัตว์เลี้ยงชนิดใดมากที่สุด เด็กชายก้านะครับ ต้องหาข้อมูลโดยตั้งคำถามลงในกระดาษแล้วส่งให้เพื่อน เพื่อเขียนคำตอบ เช่น เพื่อนชอบแมวเพื่อนชอบหมูมากที่สุด เพราะเหตุใด จึงชอบ จากนั้นก็รวบรวมคำตอบของเพื่อน นะครับ เพื่อบันทึกแบบสอบถาม แล้วนับจำนวนคำตอบ เห็นไหมครับนี่คือการตอบแบบสอบถาม ข้อที่ 4 การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารหรือแหล่งที่เก็บข้อมูลก็เช่นหนังสือพิมพ์ วารสาร คอมพิวเตอร์ แถบบันทึกภาพ แถบบันทึกเสียง ตัวอย่างเด็กหญิงดีอยากรู้เรื่องการปลูกดอกไม้ ก็ต้องไปค้นคว้าโดยอ่านจากหนังสือ การปลูกดอกไม้ ค้นคว้าหาข้อมูล แล้วก็จดบันทึก แล้วก็รวบรวม ผลที่ได้ลงในแบบบันทึกผล นี่เขาเรียกว่าค้นคว้าจากเอกสาร มาดูครับวิธีการ จัดการข้อมูล เมื่อรวบรวมข้อมูลได้พอสมควรแล้ว มีการปฏิบัติดังนี้ 1. เราต้องมาตรวจสอบฮะข้อมูลว่ามันมีความน่าเชื่อถือของข้อมูลไหม โดยดูจากแหล่งข้อมูลที่ได้มา ว่ามีความน่าเชื่อถือ มากน้อยเพียงใด เช่น ข้อมูลเรื่องการสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ โอ้อาคารเรียนหลังใหม่ คุณครูใหญ่ย่อมให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากกว่าแม่ค้าที่ขายของอยู่หน้าโรงเรียนถูกไหมครับเด็กๆเพราะคุณครูใหญ่นะ มีหน้าที่ ดูแลเรื่องต่างๆภายในโรงเรียน นะครับ จึงมีเอกสาร มีหลักฐาน นะ เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล แต่แม่ค้าครับนักเรียนเล่าอย่างเดียวจิ๊ดอย่างเดียว ใช่ไหมครับ ความทรงจำ จึงอาจทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนได้บอกข้อมูลที่ผิดพลาด ใช่ไหมครับ นอกจากนี้ เรายังสามารถตรวจสอบ ความน่าเชื่อถือของข้อมูล จากหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือเอาละสิครับตัวหนังสือ เช่น หากเราถามข้อมูล เรื่องการสร้างอาคารเรียน หลังใหม่จากคุณครูใหญ่แล้ว เราควรที่จะต้องขออนุญาตคุณครูใหญ่ ขอทำไมครับขอดูฮะหนังสือหรือเอกสารที่เรากล่าวถึง จากนั้นนะครับนักเรียนเราก็เอามาตรวจสอบข้อมูลว่า ถูกต้องตรงกันหรือไม่ หากข้อมูลตรงกัน แสดงว่า ข้อมูลนั้นเป็นยังไง น่าเชื่อถือใช่หรือไม่ ถูกต้องครับ ต่อไป 2. จำแนกข้อมูล เป็นหมวดหมู่อย่างเหมาะสม ซึ่งดูจากหัวข้อ หรือเนื้อหาของข้อมูล เช่น ข้อมูลเรื่องงานบ้าน ข้อมูลเรื่องงานเกษตร ข้อมูล เรื่องงานประดิษฐ์เป็นต้น 3. จดบันทึกข้อมูลที่ได้ และเก็บไว้ตามประเภท หรือหมวดหมู่ของข้อมูลนั้นๆจัดเก็บ ให้ดีๆ เพื่อนำมาใช้ได้สะดวก หยิบจับใช้ได้สะดวก จากนั้นจัดเก็บข้อมูลไว้ในแฟ้ม และเก็บไว้ในที่เหมาะสม ก็เช่น เก็บวางไว้บนชั้นวางของ นะเห็นไหม วางไว้อยู่แล้ว หรือเก็บไว้ในตู้ให้เรียบร้อย คราวนี้มาดูประโยชน์ ของการรวบรวมข้อมูลมันต้องมีประโยชน์ถูกไหมครับนักเรียนประโยชน์ต้องมี ก็ช่วยในการ ค้นหาข้อมูล ที่ได้รับ ในแต่ละวันเนี่ย มีจำนวนมาก จึงควรมีการรวบรวม และเก็บรักษาข้อมูล เพื่อสะดวก ในการนำข้อมูลนั้นๆมาใช้ได้ทันที มาใช้ได้ทันที นะครับ ทันต่อความต้องการ การรวบรวมข้อมูลทำให้เกิด ประโยชน์ มาดูการรวบรวมหลักฐานบ้าง ก็คือการรวบรวมหลักฐาน ที่เกี่ยวข้อง กับหัวข้อ ที่จะศึกษา ซึ่งมีทั้ง หลักฐานที่เป็น ลายลักษณ์อักษร และ หลักฐานที่ไม่เป็น ลายลักษณ์อักษรเป็นยังไงครับนักเรียนลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ เขาแบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิ กับหลักฐานชั้นรอง หรือ หลักฐานทุติยภูมิ 1. หลักฐานชั้นต้น จำได้ไหมนะหลักฐานชั้นต้น จำได้เปล่า เป็นหลักฐานร่วมสมัย ของผู้ที่เกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์โดยตรง ประกอบด้วยหลักฐาน ทางราชการ ทั้งที่เป็นเอกสารลับ เอกสารที่เปิดเผย กฎหมาย ประกาศ สุนทรพจน์ บันทึกความทรงจำ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรือ อัตชีวประวัติผู้ที่ได้รับ ผลกระทบกับเหตุการณ์ การรายงานข่าว ของผู้รู้ ผู้เห็นเหตุการณ์ วีดิทัศน์ ภาพยนตร์ ภาพเหตุการณ์ถ่ายรูป ที่เกิดขึ้น นะครับนักเรียน นั่นคือหลักฐานชั้นต้น มาดู หลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองเป็นยังไง เป็นหลักฐาน ที่จัดทำขึ้น โดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น หรือโดยบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง แต่ได้รับรู้โดยผ่านบุคคลอื่น ประกอบด้วย ผลงานของนักประวัติศาสตร์หรือหนังสือ นะครับประวัติศาสตร์ จำให้ดีนะ รายงานของสื่อมวลชนที่ไม่ได้รู้เห็น เหตุการณ์ด้วยตนเอง ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง จัดว่า มีคุณค่าแตกต่างกันก็คือ หลักฐานชั้นต้นน่ะ มันมีความสำคัญมาก มาก พอเป็นหลักฐานร่วมสมัย ที่บันทึก โดยผู้รู้เห็น หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง ส่วนหลักฐานชั้นรองเป็นอย่างไร เป็นหลักฐานที่ทำขึ้นภายหลัง โดยใช้ข้อมูล จาก หลักฐานชั้นต้น แต่ หลักฐานชั้นรอง จะช่วยอธิบาย เรื่องราวให้เข้าใจ หลักฐานชั้นต้นได้ง่ายเห็นไหมอธิบายหลักฐานชั้นต้นให้ได้ง่าย ละเอียดขึ้น เป็นแนวทางไปสู่ หลักฐานข้อมูลอื่นๆ ซึ่งปรากฏในบรรณานุกรมของหลักฐานชั้นรอง ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง สามารถ ค้นคว้าได้จากที่ไหนนักเรียน ห้องสมุดครับ ทั้งของ ราชการ และของเอกชน ตลอดจนฐานข้อมูล ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เราใช้อยู่ครับอินเทอร์เน็ต นะครับ มีตัวอย่าง คุณครูเนี่ยมอบหมายให้ชาลี และมีนาจับคู่นะครับเพื่อไปสืบค้นข้อมูล ที่น่าสนใจ หรือไหมครับนักเรียนไปทำอะไร เขาก็ไปศึกษาข้อมูล นะจะไป search ข้อมูลหรือจะไปหาจากห้องสมุดอะไรกันแล้วแต่เรื่อง แมวไทย นะครับ ต่อไป มาดูครับ แหล่งข้อมูลสำคัญในท้องถิ่น และเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าการรวบรวม ข้อมูล หลักฐาน วิธีการแล้ว มีประโยชน์แล้ว คราวนี้ เราจะไปดูที่แหล่งข้อมูลเขาบ้าง มันมีที่ไหนบ้างครับนักเรียน แหล่งข้อมูลสำคัญในท้องถิ่นของเรา แหล่งข้อมูล หมายถึงที่ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยหลักฐานนั้น อาจเป็นหลักฐานที่เป็น ลายลักษณ์อักษร ซึ่ง แหล่งข้อมูล ในท้องถิ่นที่สำคัญ ก็ได้แก่ พิพิธภัณฑ์เคยไปไหมฮะพิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่นะครับนักเรียนรวบรวมโบราณ วัตถุที่สำคัญ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี เช่น พระพุทธรูป เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ย ท้องถิ่นของเรามีอยู่มากมาย ถ้ามีเวลานะครับก็ไป เช่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมาย อยู่นี่เอง จังหวัดนครราชสีมา พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาอยู่นี่ จังหวัด อยุธพระนครศรีอยุธยา หรือพูดสั้นอยุธยา พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย จังหวัดนครปฐม เคยไปไหมครับ บางคนอาจจะเคยไปแล้ว แหล่งโบราณคดี เป็นแหล่งที่ค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ของผู้คนในสมัยก่อน ทำให้ทราบว่า ผู้คนในยุคนั้นมีความเจริญในระดับใดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นมีดขวานอะไรต่างๆ แหล่งโบราณคดีที่สำคัญของท้องถิ่น ก็เช่น แหล่งโบราณคดี บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี แหล่งโบราณคดีผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ แหล่งที่3ฮะโบราณสถาน โอ้มันต้องเป็นอะไรครับโบราณสถานเป็นสถานที่ หรือ สิ่งก่อสร้างสำคัญทางประวัติศาสตร์เช่นวัดครับวัด เช่น สะพานครับ เราไปที่ไหนก่อนสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีเคยไปเปล่า ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี โอ้ยอันนี้ใกล้ตัวฮะแหล่งต่อไปห้องสมุด เป็นแหล่งข้อมูลที่ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีและใกล้ตัวเราที่สุด อยู่ใกล้ตัวเราตอนนี้อาจจะเป็น ห้องสมุดโรงเรียนห้องสมุดประจำจังหวัดห้องสมุดประชาชนห้องสมุดประจำหมู่บ้านหอสมุดแห่งชาติ นะครับห้องสมุดเฉพาะของหน่วยงานราชการเขาก็มีนะครับนักเรียน 5. ศูนย์วัฒนธรรมเอ๊ะคุณหูเคยได้ยินไหมกรุงเทพเราก็มีนะศูนย์วัฒนธรรม เป็นแหล่งรวบรวมสิ่งของเรื่องราวที่สำคัญของ ชุมชน ผลงานต่างๆทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาค รวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาของท้องถิ่นเช่น ศูนย์คชศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ และก็ศูนย์ทอผ้า ขาวม้าร้อยสีจังหวัดกาญจนบุรี วัด เราไปบ่อยๆฮะวัด ก็เป็นแหล่ง ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยได้จัดแสดงพิพิธภัณฑ์ของวัด โดยรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้โบราณวัตถุต่างๆ ก็เช่นพระพุทธรูป ตู้พระธรรม เป็นตู้มีหนังสือต่างๆสุดท้ายฮะ ข้อที่7ผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่น ไม่ใช่ครูเล็ก ไม่ใช่ผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่นเนี่ย สามารถบอกเล่าข้อมูลของเราได้ นะครับในอดีตได้ นะเป็นไงครับนักเรียน เป็นไงครับ รู้จักแล้วนะฮะว่าเราจะไปรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับท้องถิ่นของเรา โดยวิธีการใด เห็นไหมฮะมีแหล่งด้วย ประโยชน์เขาก็มีเพราะฉะนั้นอยู่ที่นักเรียน ถ้านักเรียนยังเข้าใจไม่ถ่องแท้ท่วนที กลับไปดูที่ใบความรู้ของเราก็มี นะครับนักเรียน แล้วก็อย่าลืม อะไร <laughs> ทำใบกิจกรรมแน่ส่งมาตามวันเวลาที่กำหนด แล้วก็อย่าลืม อย่าเพิ่งออกไปตามแหล่งค้นคว้า อย่าเพิ่งไปรวบรวมข้อมูลเพราะตอนนี้ โควิดระบาดคุณครูเป็นห่วงนักเรียนครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันเนื้อเรื่องต่อไปครับ สวัสดีครับ